สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทย ขออนุญาตมาวิเคราะห์นะครับการเลือกตั้งที่เพิ่งเสร็จไปสดๆนะครับเขตหลักสี่นะครับ ก็มีจตุจักรหลักสี่นะครับ ก็จะมาวิเคราะห์ให้ฟังว่าใครชนะใครแพ้ นะครับแล้วก็อนาคตของการเมืองไทยจะเป็นยังไงสำหรับท่านประยุทธ์จันทร์โอชา แน่นอนครับสิ่งแรกที่เราต้องพูดก็คือแสดงความยินดีให้กับ น้องออฟนะครับสุรชาติเทียนทองนะครับ เพื่อนดีของผมนะ น้องคนนี้น่ารักมาก ผมก็รู้จักกันทั้งครอบครัวเขานะ คุณพ่อเขาก็ยัง ซ้อม drive กอล์ฟอยู่นะครับแก่แต่ก็ยังหนุ่มในใจ น้องออฟเป็นคนดีนิสัยดีผมก็สนับสนุนตั้งแต่วันแรกนะครับ ก็เชื่อว่าน้องออฟจะทำงานดีมากให้กับ ชาวเขตหลักสี่นะครับก็แสดงความยินดีด้วย แล้วน้องออฟไม่ได้ชนะอย่างเดียวนะครับแต่ชนะถล่มทลายเลย ชนะเยอะมาก นะครับก็แปลว่าอะไร ก็แปลว่ากดแชร์กันหน่อยนะกำลังจะบอกแล้วแปลว่าอะไร ก็แปลว่า8ปี นะครับ8ปี หลังจากที่ ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาได้ยึดอำนาจจากพรรคเพื่อไทยพรรคไทยรักไทย แน่นอนครับจากคุณ ยิ่งลักษณ์และทักษิณชินวัตร8ปีแล้วนะครับ ล้มเหลวครับ ล้มเหลวตรงไหน ตรงที่ทำให้คนเนี่ยลืม พรรคเพื่อไทยไม่ได้ ลืมท่านนายกอดีตท่านนายกท่านทักษิณไม่ได้ แปลกดีไหม8ปีที่อำนาจเบ็ดเสร็จ ทำอะไรก็ได้ เพื่อให้คนไทยมีผลประโยชน์นะ ทำอะไรก็ได้เพื่อให้คนลืม สิ่งที่คุณประยุทธ์พูดเองว่าเป็นฆาตกรเป็นคนโกงชาติเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ ไม่สำเร็จครับ และชาวหลักสี่ก็ส่ง เมสเสจชัดเจน ไปกับท่านประยุทธ์กับ พรรคพลังประชารัฐว่า ให้เลือกวันนี้ เลือกเพื่อไทย กับเลือกวิญญาณของคุณทักษิณ ยังดีกว่าเลือก พรรคที่มีอำนาจมา8ปีแล้ว ท่านนายกต้องกลับไปทบทวนอย่างแรงเลยครับ ว่าผิดพลาดอะไร ที่ทำให้คนลืม ท่านนายกทักษิณไม่ได้ แล้วทำให้คนในกรุงเทพนะ เพราะคนกรุงเทพส่วนมากคือพวกเป่านกหวีดนะพวกเสื้อเหลือง ที่ออกไปขับไล่ท่านทักษิณท่านยิ่งลักษณ์ให้กับท่านประยุทธ์เลยนะ แต่สุดท้ายแล้วคนพวกนี้ เมื่อเห็นผลงานของรัฐบาลนี้แล้วก็กลับมาเลือกตัวแทนของพรรคเพื่อไทย น้องออฟ ต้องไปทบทวนครับ นะ เราต้องทบทวน กลุ่มรอบข้างท่านด้วย เพราะขนาดอดีต แชมเปี้ยนของท่านเลยนะครับคุณธรรมนัสนะ ยังเขียนโพสต์ เยาะแย้ เยาะแย้ใช่ไหมนิก เยาะเย้ยเยาะเย้ยโทษทีครับเยาะเย้ย พรรคพลังประชารัฐของตัวเองเลยอดีตของตัวเองเลยนะ บอกว่าศัตรูของศัตรู คือเพื่อนฉันแปลว่าอะไร ก็แปลว่าขนาดกลุ่มธรรมนัสเองเนี่ย ที่เป็นแชมเปี้ยนคุณประยุทธ์ ที่ทำให้ทุกอย่างคุณประยุทธ์มีอำนาจได้เนี่ยเขายังมาเยาะเย้ยคุณประยุทธ์เองเลย อันนี้ชัดเจนครับไม่ต้องมองซ้ายมองขวาไม่ต้องไปนั่ง ปั่นข่าวเลย ถ้าจะมองว่าท่านประยุทธ์ประสบความสำเร็จไหมก็มี แต่ล้มเหลวเนี่ยชัดเจนมากจากการที่ ขายไม่ออกแล้ว คนกรุงเทพคือคนหลักสี่ อวัยวะ ชิ้นสำคัญอันหนึ่งของ กรุงเทพมหานคร ได้ออกมาเลือกตั้ง ให้พรรค ที่คุณทักษิณได้ตั้งขึ้นมาพรรคที่ รัฐบาลนี้ หาทุกวิธีทาง ที่จะล้ม ที่จะด่าที่จะว่า แต่สุดท้ายเรื่องไงครับ ผลงาน8 ปี ไม่ได้ทำให้คนเนี่ยลืม พรรคเพื่อไทย ตัวแทนของเขาหรือคุณทักษิณเลย ไม่ได้ทำเลย กลับกันยิ่งทำให้คนหิว ผลงาน ของอดีต ท่านทักษิณ ของพรรคนี้ เลยเลือกตัวแทนของเขา เข้ามาเป็นตัวแทนของหลักสี่ ท่านนายกครับต้องรีบทบทวนอย่างสูงนะครับ คนที่เป่าหูท่านอยู่คนที่เลียตูดท่านอยู่ คนที่เลียรองเท้าท่านอยู่เนี่ยเขาไม่พูดความจริงให้ท่านฟังครับท่านดูจากแฟกต์ครับ ว่าพรรคพลังประชารัฐ มาที่4คะแนนยังไม่ถึงหมื่นคะแนนเลยนะ ไม่ถึงหมื่นคะแนน แล้วท่านก็ต้องเป็นห่วงมากกว่านั้นคืออะไรไม่ใช่เพื่อไทยชนะอย่างเดียวนะ แต่ก้าวไกลแล้วกล้าก็ถล่มพรรคพลังประชารัฐนะ อันเนี้ย ไม่ใช่ท่านคนเดียวที่ต้องเป็นห่วงแล้ว ระบบข้าราชการระบบเก่าแก่ระบบทหาร แตะไปถึงระบบสถาบันเลยนะก็ต้องสั่นนิดนึง ว่าทำไมก้าวไกลเนี่ย มาได้แรงขนาดนี้ มาได้แรงขนาดนี้ ส่งตัวแทนไปที่ไม่ได้มีบทบาทกับเขตหลักสี่มากเลยนะ แต่สุดท้ายแล้วประชาชนหลักสี่ ก็ให้คะแนนเขาที่สอง ทำให้เห็นครับว่าการเลือกตั้งในกทมคราวนี้ พลังประชารัฐ เลือกตั้งผู้ว่ากทมนะ พลังประชารัฐเนี่ย ล้มเหลวทุกอย่าง และอย่าลืมนะครับคนที่พลังประชารัฐชูเนี่ยไม่ใช่ประวิตรวงษ์สุวรรณนะแต่ประยุทธ์จันทร์โอชา ก้าวไกลเนี่ย ถ้าถามเลยนะผมว่าเขาเนี่ยแหละชนะมากที่สุดกับการเลือกตั้งหลักสี่ เพราะเขามาที่สองแล้วมาที่สองแรงได้ น่ากลัวไหมครับสำหรับพวกข้าราชการพวกหัวโบราณพวกกบอยู่ในกะลา น่าเป็นห่วง แล้วก็ขอแสดงความยินดีนะให้กับพรรคกล้านะคุณกรณ์นะ ก็เป็นครั้งแรกที่ส่งตัวแทนลง นะครับ ในกรุงเทพ ก็ดีได้ก็ 20,000 เสียงเหมือนกัน ก็ทำให้เห็นครับว่าคนไทยเนี่ยเบื่อ ขอทำหน้าอีกทีนะครับ เบื่อ การบริหารของรัฐบาลนี้ การบริหารของ พรรคพลังประชารัฐ ไม่ใช่คนไทยอย่างเดียวนะครับ อดีตเลขาพรรคพลังประชารัฐเองเลยเนี่ยยังออกมาเยาะเย้ยเลย ว่าศัตรูของศัตรู คือเพื่อนฉันแปลว่าอะไร ก็แปลว่าตอนนี้ท่านประยุทธ์เนี่ย มีคนสองแบบที่อยู่เคียงข้างท่าน คนที่ไม่พูดความจริงให้ท่านฟัง กับคนที่เกลียดและเบื่อหน่าย พอกันสักที ท่านต้องระวังตัวครับนี่ผมพูดด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะเพราะท่านต้องมาวิเคราะห์ การเลือกตั้งหลักสี่คราวนี้ ว่าอะไรเกิดขึ้น ที่พรรคพลังประชารัฐไม่ถึงหมื่นเสียงเลย และการตัดสินใจของพรรคเองเนี่ย เซ่อแค่ไหน ที่ส่งภรรยาของไร้ศีระลงไป วิ่ง ในเขตนั้น การเลือกตั้งไม่ใช่การคุมอาณาจักรนะครับควรจะเลือกตั้งคนที่มีโอกาสที่จะทำให้พรรคชนะที่สุด นี่ก็เห็นแล้วว่าการตัดสินใจของพรรคพลังประชารัฐเนี่ย ดีหรือเลวแค่ไหน งั้นท่านนายกมี2 choice ครับ ท่านนายกมี2 choice จากการวิเคราะห์เลือกตั้งหลักสี่เนี่ย 1แยกตัวเองจากพรรคพลังประชารัฐ ให้ชัดเจนสักที เพราะพรรคพลังประชารัฐเอาท่านไม่รอดแล้วกลับกันพรรคพลังประชารัฐถ้าอยากเป็นพรรคต่อไปก็ต้องพิจารณาว่าไม่เอาบิ๊กตู่แล้ว เพราะทั้งสองคนเนี่ย แทนที่จะช่วยกันไปสู่สวรรค์ จับมือกันเพื่อไปสู่ชัยชนะ สุดท้ายแล้วช่วยกันตกนรกทั้งคู่ สิ่งที่ผมผิดหวังนะครับกับการเลือกตั้งหลักสี่เนี่ย อันนี้ต้องขอ พูดกับชาวหลักสี่หน่อยนะ รู้ว่าการเลือกตั้งคราวนี้มีความหมาย รู้ว่าการเลือกตั้งคราวนี้ไม่เกี่ยวกับ250สว รู้ว่าการเลือกตั้งคราวนี้จะส่งข้อมูลไปให้กับรัฐบาลนี้อย่างชัดเจนว่า ไม่พอใจกับการ บริหารของรัฐบาลนี้ แต่เพียง 53% ครับ 53% ของพี่น้องชาว หลักสี่ออกไปใช้สิทธิ์ อ้างอย่างอื่นไม่ได้นะครับนอกจากความเฉื่อยชา ความไม่สนใจความเบื่อหน่าย ความขี้เกียจ ของคนที่ไม่ออกไปใช้สิทธิ์ คุณเพียงตื่นเช้านิดนึง ไปตรง สถานที่เลือกตั้ง ออกเสียงของคุณเป็นตัวแทนของทั้งประเทศชาติ แต่สุดท้ายแล้ว 53% เนี่ยออกไปใช้สิทธิ์นี้ ขอแสดงความยินดีกับ 53% นี้นะ แต่ขอต่อว่าอีก 47% ที่ไม่เห็นอะไร ที่จะช่วยประเทศชาติเลย ก็ฝากนะครับ ความแสดงความยินดีให้น้องออฟนะเก่งมากออฟ อย่าลืมนะ พี่ขอเป็น คนคนหนึ่งก็แล้วกันที่พาน้องไปเลี้ยงเราดื่มเบียร์กันสักคนละแก้วแล้วกันนะชนแก้วกันหน่อย ทำงานให้ดีๆออฟ พี่รู้จักน้องมานานน้องเป็นคนที่ดีจิตใจดีมากผู้ชายคนนี้ ชมทุกอย่าง ขอชมหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ที่นำพรรคของตัวเองไปสู่ชัยชนะได้ ขอแสดงความยินดีกับก้าวไกล เขาจะปิตาแบบนี้ปิตาหรือพิธา ฮะ พิธา ขอให้หัวหน้าพรรคพิธา วิเคราะห์ แล้วก็ดูดีๆว่าพรรคก้าวไกลเนี่ย จะเดินหน้าต่ออย่างไง อย่ากลาง นะครับอย่ากลาง นะ เพราะตอนนี้ประชาชนหลายคนเนี่ยกำลังมอง ว่า พรรคก้าวไกลเนี่ย เป็น พรรคที่เลือกตั้งแทน ได้ น่าสนใจครับวันนี้ใครชนะเหรอเพื่อไทยชนะก้าวไกลชนะ คนที่แพ้เต็มประตูเหรอ พรรคพลังประชารัฐ แล้วแน่นอนครับ คนที่ชื่อว่า พณท่านประยุทธ์จันทร์โอชา สวัสดีครับทุกคนครับ